สวัสดีค่ะ ได้เวลา หาหญ้าให้น้อง วัวแล้วนะคะ หญ้าชีเอาเข้าคอกแล้วนะคะค่ำแล้วเนาะ พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ ไม่รู้หญ้าชีไปเกี่ยวตรงไหนนะคะแม่ดาก็มาเล็มเอาแถวสวนยางนี่แหละค่ะ มองดูเขียวๆนะคะ ก็เดินหาเนาะตรงไหนมันยาวๆพอเกี่ยวได้เราก็เกี่ยวนะคะ หาหญ้าให้สองแม่ลูกก่อนนะคะ เพราะว่าหญ้ามันแห้งแล้งแล้วนะคะ ช่วงหน้าแล้งก็หญ้าไม่มีเนาะก็ต้องกินฟางแห้งแล้วก็ หาเกี่ยวหญ้าที่มันพอมีนะคะ เรามองดูเขียวๆนะคะ เอฟ ซี เราก็เดินหาเราเอาตรงไหนมันยาวๆนะไม่รู้ว่าหญ้าที่ไปเกี่ยวอยู่ตรงไหนมองหาไม่เจอเลย หญ้าที่มาก่อนแล้วนะ ตรงนี้ก็เขียวๆอยู่นะ มันจะมีหญ้า หญ้าคา ผสมกับหญ้าคอมมิวนิสต์นะคะ มันก็รู้สึกว่าหญ้านี้ก็มันก็จะมีดอกหมดแล้ว เกี่ยวให้พอได้กินประทังชีวิตไป อ้าวค่อยมองหาเจ้าอยู่แล้วย่า อ๋อแอนบอก ค่อยมองหาย่าอยู่ไม่เห็นย่าเลย แม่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 
มาเจอสวนสวนยาง ยางยางไม่รู้ เห็นว่าจะทาสีก็เลยไม่ได้ ว่าตกลงจะทาสีแล้วว่าจะเกี่ยวหญ้า
เออมันสิมืดก้อนก็เลยมาเกี่ยวหญ้าก่อน วันนั้นทาสีมันเปิดไฟก็ได้อยู่
ไหนตรงไหนเยอะตรงไหนเยอะ
นี่ไง เขียวๆอยู่นี่แหละมันก็โลด เก็บเล็กผสมน้อยไป
โอ้ขึ้นใหม่สวยๆตรงนั้นเลย
อืม
เอาแล้วหญ้าล่ะ
ก็มองหาอยู่ไม่เห็นหญ้า
อ่ะหญ้าไปไหน
เห็นแต่ก่อฟืนก่อไฟแล้วแต่ไม่เห็น
โอ้หญ้าไปไหน
ไม่รู้ไปเกี่ยวอยู่ตรงไหน
เออ เรามาเกี่ยวหญ้ากัน ตามแล้ว บอกหวานปากเลยหวานปาก
มันไม่กินหญ้าเลยวันนี้ มันรอให้เราเกี่ยวให้อย่างเดียว
เออ
เออ
อ่ะแสดงว่ามันติดนิสัยแล้ว
เออ
นี่แหละเกี่ยวให้มันกินบ่อยๆวัวติดนิสัยแล้วรอนอนกินแล้วตอนนี้เหมือนคนเลยตอนนี้
นอนกินแล้วมันไม่เล็มหญ้าเลย
เออ
ได้แต่จ้องมองจ้องมองอยู่เราเดินมาก็ไม่ได้
เหรอโอ้ อย่างนี้ไม่ได้แล้วดาด้าเอ้ย
เออ
ไม่ได้แล้วต่อไปเนี่ย ไม่ได้แล้ววัวหากินไม่ได้แล้วตอนนี้ ไปตรงไหนต่อ
เข้าไปนี่แหละไปเรื่อยๆอืม
ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเลย เดินไปก็เหนื่อย
เออ หรือว่ามันไม่มีหญ้ากิน
มันก็มีอยู่แต่ว่ามันไม่เล็มเลยนะ
อืมมันไม่เล็มปกติมันเล็มเนาะ
อืมปกติมันก็จะเล็มกิน แต่อันนี้โอ้โห ม องจ้องอยู่นั่นแหละ
จ้องว่าเอ๊ะจะมีใครขนหญ้ามาให้หรือเปล่าเนาะ
เออ
เอาเดี๋ยว เอฟ ซี งานเข้าสวแล้ว
อะไรมัดมันก็ไม่กินมันก็นอน
อืม คงคิดในใจว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เขาก็เกี่ยวมาให้เราเรานอนอยู่ดีกว่า
รอกินอย่างเดียวสิ
เอ้าวัวมันฉลาดมันพูดไม่ได้มันคิดได้เลย
อืม
อืม อืม
ยังไงเขาก็หามาให้กินอยู่ดีนะ
มันก็ระบายออกไปมันไม่มีกลิ่นหรอก
ข้างในเราเสร็จแล้วดิ
เออนั่นแหละพูดถึงว่าทางข้างนอกมันไม่มีกลิ่นหรอก อืมนึกว่าแต่ทาด้านใน ซื้อใหม่หรอหรือว่าซื้อเก่า
ซื้อใหม่สิซื้อจากเขียวนั้นหรือ
อืม
ที่ไปที่เราไปกันมา
อืม
ซื้อแต่ยังไม่ได้ทา ก็รอจังหวะรอโอกาสมาแล้ว ดูเขียวๆนะแต่ก็เขียวยากนะ
อืม
ดูเขียวๆแต่ก็เขียวยาก
ใช่มันเป็นยาคาเนาะ
มันไม่เป็นกอ
เฮ้ยมันที่มือเราด้วยนะ
มันไม่เป็นกอ
มันที่มือเราด้วยนะตัวเอง วันนี้เราเกี่ยวหญ้ารอบที่สองแล้วนะวันนี้ อืม แต่ไม่เป็นไรเพื่อเธอ
โอ้ตรงนั้นก็เขียว
เพื่อเธอ เธอจะไปตรงไหน
ไม่รู้ตรงไหนก็เขียว
เออเดี๋ยวไปเถอะ
ตรงโน้นก็เขียวตรงนี้ก็เขียว มองดูแล้วเขียวไปหมด
เราเราไปซื้อไอ้หัวเทียนนึกว่าจะใส่แล้วมันติด
เห็นไหม
ไม่ติดอีก
เหรอ
เออสงสัยต้องเอาไม้ชักดูแล้วคุณ
มาเทียนรถบอก
หัวเทียนไอ้เครื่องตัดหญ้า
อ๋อ
อืม มันก็เอาไปชักดูอีกแล้ว มันมันจะตามไม่ติด มันติดอยู่แต่มันจะตามไม่ติดแล้ว นึกว่าจะเปลี่ยนหัวเทียนเนาะมันจะติดเหมือนเดิม
หัวเทียนบอก
โอ้ยหัวเทียนก็แพงแล้วเป็นร้อยอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกห้าสิบบาท
ทุกอย่างไม่มีแล้วห้าบาทสิบบาท
อืม ไปตรงไหนอีกเรา เอาเอาเอาสะดุดขาล้มอีก
หญ้ามันก็เริ่มจะออกแล้วมันเริ่มแก่
บรรยากาศยามเย็นนะคะ เอฟ ซี ก็มากับคู่หูมาเกี่ยวหญ้า หญ้าจี้น่าจะติดธุระอยู่มั้ง ไม่เห็นหญ้าจี้เลย หญ้าจี้น่าจะติดธุระอยู่ นะแต่ว่าหญ้าเกี่ยวกับแอดเอ็นแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ก็ดาด้ามาเกี่ยว
นี่มันหอมยาคา
อะไรที่เราไม่เคยทำเราก็ได้ทำเมื่อ เอฟ ซี อืม
ทำทุกอย่าง
ได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้
ถือว่ามา
นะเป็นการประสบการณ์นะ เอฟ ซี นะ
ถือว่ามาเรียนรู้มาฝึกงาน
เออมาฝึกงาน นี่แหละเขาเรียกว่าเอ่อความรู้เกี่ยวกับเอ่อสัจธรรมชีวิตความอยู่ของวิถีเนาะ วิถีชีวิตของเราเนี่ย นะการที่เรา
ทาสีไม่เคยทาก็ทา
อืม ยาติดก็ปิดประตู ปิดแล้วบอก
ยังเกี่ยว
อ้าวฉันนึกว่าเธอไปไปปิดแล้วเธอก็เดินมา
เกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วเหรอ
เงอแล้วเงอเรามองกัน
โอ้ยเนาะ
เนี่ยตาก็ตาตัวเองนะจะจิ้มตัวเอง
เออ เพื่อเธอเพื่อเธอ อย่างนี้นะเวลาเวลาไฟไหม้แล้วมันขึ้นมาใหม่นะโอ้ยอ่อนน่ากินนะ
เธอจะไปกินอะไรกับวัว เธอต้องกินข้าว
ไม่พูดถึงว่าวัวนะน่ากิน
อืม ไอ้วัวกินวัวก็น่ากินอย่างนี้ สุดยอดจริงๆตายแล้วเราตายแล้วไวนี่เขาเรียกว่าคือหน้าหนาวเนี่ยมันจะมืดเร็วมากเลยนะคะ เอฟ ซี มืดเร็ว
เนี่ย
จ้า
สีนี่ต้องผสมน้ำไหม
สีนี้ต้องผสมน้ำแล้วแล้วมือบอกว่าไงอ่ะ
ไม่ได้โทรถามมึงเลย
คือต้องผสมตลอดใช่ไหม
แต่ว่าตอนที่ค่อยถามเขาเขาบอกว่าทาได้เลยไม่ต้องผสม
อ๋อเออก็ก็เขาพี่เขาบอกนั่นแหละ
แต่ว่ามันเหนียวมากมันทายาก
อืม อันนี้ทำไม้ของโซล่าใช่ไหม
อืม
เออเขาบอกงั้นแหละ
เหนียวมาก
ก็ตามเขานั่นแหละมันเหนียวหรอ
อืม
ต้องผสมน้ำนิดหนึ่ง
เหนียวมันทาไม่มันไปยากมันสุก
มันทายากหรอ
อืม
ต้องผสมน้ำนิดหนึ่งมั้ง ผสมน้ำลงไปในกระป๋องนิดหนึ่งนะแล้วมันคนๆอืม
อืม
ท้องฟ้ายามเย็นเป็นแปลงรำไร อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมาอืม โอเคนะ เอฟ ซี พอยังพอยัง
ยัง
ของเธออย่าลืมเอาไปด้วยนะเธอลืมเปล่า
อืม ยัง อืมกินแป๊บเดียวก็หมดแล้ว มีตรงไหนอีก หมดที่เขียวแล้วบ่
เออเธอจะแบกเยอะหรอ
ไปแล้ว แบกไปแล้ว
แบกข้างแบกข้างหนึ่งมือถือกล้องข้างหนึ่ง
มาเดี๋ยวกดให้
เอฟ ซี ทุกคนดู
กดใช่ไหม
นะได้ได้ได้เธอก็ไปแบกของเธอนะอย่าลืมนะ
เออเดี๋ยวให้
เอฟ ซี นี่นะโอ้โหเราทุ่มเททำทุ่มเทเพื่อน้องวัวทั้งหลาย
ไป ไปแล้วแบกไปแล้วหนึ่งเข่ง หญ้าตรงนี้นะชอบกินมากเลย อืม หญ้าอะไรนะนุ่มๆ แต่ว่ามันจะได้ช้าหน่อยนึง แต่ว่ามันชอบกิน หญ้ามันเตี้ย แต่ว่ามันก็ชอบกินนะ หมดแล้ว กินน้ำกันเด้อ ยาคำใหญ่คำโต เผาหน่อไม้สดๆเลยนะคะพี่ นี่จะได้ซุปหน่อไม้นะคะ เอาไปหั่นๆ แล้วก็ซุปแซ่บอีหลี อันนี้เอาให้วัวก่อน จับให้วัวก่อนนะ เอานี่เอา กินหั่นให้แล้ว กินเลยอุ้ยหอมเลยพี่หอมหอม หอมหอมหอม อะไร อะไรจ๊ะ เราไปหาฟืนมาใส่อีกก่อนนะ แล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไฟออกดวงเดียว